นะคะเป็นหนังสือสวดมนต์ไหว้พระ นำมาให้เด็กๆได้เห็นภาพที่สวยงาม นะคะ เด็กๆก็ฝึกปฏิบัติด้วยการไหว้พระสวดมนต์ถือว่าเป็นอะไรลูกเป็นการปฏิบัติบูชานะคะ บูชาพระรัตนตรัยก็หมายถึงบูชาพระพุทธเจ้า นะคะ ก็จะมีคำกล่าวนะคะคำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยก็คืออรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิแล้วก็กราบ ครั้งที่หนึ่งเราเรียกว่าเป็นกราบพระพุทธนะคะสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิเราก็กราบครั้งที่สองเป็นกราบพระธรรมนะคะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบครั้งที่สามเรียกว่ากราบพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะ นี่ก็เป็นคำบูชาพระรัตนตรัยนะให้เด็กๆแล้วเราก็จะมีคำนมัสการพระรัตนตรัยเด็กๆท่องนะโมสามจบได้ไหม ได้นะคะเดี๋ยวเราจะฝึกกันนะคะตอนนี้ให้เด็กๆดูภาพก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสวดไตร สรณคมนะคะเป็นการสวดระลึกถึง นะคะพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าและก็พระสงฆ์ นะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่ให้เด็กๆได้เห็นว่าการสวดมนต์เนี่ยก็จะเริ่มสวดในทุกวันศุกร์เราจะมีการสวดนะคะหลังจากนั้น ก็จะสวดพระพุทธคุณ นะคะพระพุทธคุณก็คืออิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลขวิทู อนุตตโรภูริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติเห็นไหมเมื่อกี้ที่คุณครูให้ฟังสวดไปเนี่ยเป็นการสวดพระพุทธคุณแปลนะคะให้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง นะคะชนะหมู่มารทั้งหลายด้วยพระองค์เอง พระธรรมคุณนะคะพระธรรมคุณก็คือ พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและผู้ปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองนะคะเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดเวลา เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า นะคะเราจงปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือพระธรรมนั่นเองนะคะ อ้าวเด็กๆพอจะสวดได้ไหมคะ ได้เดี๋ยวเราจะไปสวดพร้อมๆกันนะวันนี้คุณครูอธิบายและให้ดูภาพก่อนว่าเมื่อเราสวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณแล้วทำไมวันตอนเย็นวันศุกร์เราจะต้องสวด อะไรล่ะ สวดคาถาใช่ไหมเด็กๆบอกว่าสวดมนต์แล้วนะคะนี่พระธรรมคุณ พระสังฆคุณก็คืออะไรลูกอ้าวเด็กๆเป็นไงล่ะปฏิบัติเนี่ยเห็นไหมทำบุญตักบาตร รักษา ศาสนาของเราดำรงคงอยู่ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วนะคะเราก็ได้ปฏิบัติตามแล้วก็ได้นำสิ่งที่ดีงามนั้นมาปฏิบัตินะคะ คราวนี้หลังจากนั้นเราก็จะสวดพุทธชัยมงคลคาถาพาหุง คาถาพาหุงเคยได้ยินไหม เมื่อกี้คุณครูก็เป็นไงเปิดมาเมื่อกี้นั่นก็เป็นนี่แหละบทสวดนะคะคาถาพาหุง พุทธชัยมงคลคาถาพาหุงแปลนี่แหละก็บอกว่าภาพนี้พระจอมมุนีได้ทรงชนะมารผู้นิรมิตแขนมากตั้งพันถืออาวุธครบมือ ขี่คชสารชื่อครีเมขละคละพร้อมด้วยเสนามารโห่ร้องกึกก้องด้วยธรรมวิธีก็คือ ทรงระลึกถึงพระบารมี10ประการของพระองค์ในชาติ ต่างๆที่บำเพ็ญมาแล้วนะคะมีทานบารมีเป็นต้นขอชัยชนะทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าด้วย เดชะแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นนะคะพระแม่ธรณีเห็นไหมดูพระแม่ธรณีจากภาพนะคะภาพนี้พระแม่ธรณีบีบน้ำที่พระพุทธองค์ทรงกรวดลงสู่พื้นดินทุกครั้งที่บำเพ็ญเพียรบารมีมาแต่ปางก่อน น้ำจากมวยผมหลั่งไหลออกมาไม่จบสิ้นเหล่าพญามารถูกกระแสน้ำพัดพ่ายแพ้ไปหมดสิ้น เวลาเราทำบุญเนี่ยสังเกตไหมทำไมเขาให้กรวดน้ำเวลาเรากรวดน้ำนี่แหละก็ไปฝากพระแม่ธรณีไว้พระแม่ธรณีนี้ก็เป็นไงเป็นแม่ที่รักษาแผ่นดิน พอท่านมา ช่วยเหลือพระพุทธเจ้าท่านก็บีบมวยผมน้ำที่ออกจากมวยผมนั่นก็คือน้ำที่พระพุทธเจ้าได้สวดเวลาทำบุญไปก็กรวดน้ำลงทุกภพทุกชาติ รวมกันแล้วได้น้ำ ทำให้หมู่มารทั้งหลายก็แพ้ไปเพราะว่าน้ำมากมายทำให้เป็นไงคะ พวกหมู่มารที่จะมาเป็นมารประจนไม่ให้พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ก็เลยแพ้นะคะแพ้ภัย ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้นะคะ นี่คุณครูก็เล่าจากภาพจากหนังสือก่อนที่เราจะไปสวดนะคะ ตอนที่สอง เป็นใครล่ะอสูรร้ายไล่ฆ่ากัดกินผู้คนเป็นอาหารเป็นที่น่าหวาดกลัวยังต้องสยบพ่ายแพ้ต่อพระพุทธเจ้า ด้วยอำนาจบารมีการแผ่เมตตาการปฏิบัติ สิ่งเลวร้ายไม่กล้า แผ่วผ่านพระพุทธเจ้านี่ก็คือพุทธชัยมงคลคาถาพาหุงนะคะบทที่สอง พระจอมมุนีก็คือพระพุทธเจ้า นะคะ ขนาดยักษ์ผู้ดุร้ายเหี้ยมโหดมีฤทธิ์ยิ่งกว่าพญามาร ผู้เข้ามาต่อสู้ ยัง พ่ายแพ้ขันติบารมีของพระพุทธเจ้านะคะ ตอนที่สามก็บอกว่า พุทธชัยมงคลคาถาพาหุงพระเทวทัตปล่อยช้างที่กำลังตกมัน ชื่อนาราคีรีให้วิ่งตรงมาทำร้ายทิ่มแทงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธองค์ทรงแผ่พระเมตตาเห็นไหมคะใช้บทแผ่พระเมตตานี่แหละทำให้ช้าง กลับเปลี่ยนทีท่าจากดุร้ายมาเป็นแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้านะคะ นี่คุณครูเอาจากบทสวดพาหุงนะคะมาเล่าให้เด็กๆฟังตอนที่3แล้วนะคะก็คือพระเทวทัตปล่อยช้างในที่สุดด้วยการทรงแผ่พระเมตตาของ มงคลคาถา ตอนจอมโจรองคุลีมานนะคะที่เหี้ยมโหดน่าเกรงขามประหารผู้คน มากมาย นะคะ เพื่อตัดนิ้วมาทำเป็นพวงมาลัยเห็นไหมที่คอเนี่ยที่คอในนิ้วคนทั้งนั้นเลยนะคะ หวังจะให้ครบ 1,000 นิ้ว โอ้ต้องตัดนิ้วคนมา ให้ได้ 1,000 นิ้วอาจารย์ก็จะสอน องคุลิมานจริงๆแล้วองคุลิมานนี่เป็นคนดีนะคะเป็นผู้ที่ มีสติปัญญาดีแต่ด้วยความอิจฉาริษยาของผู้อื่นก็เลยหลอกว่าให้ องคุลิมานเนี่ยไปตัดนิ้วคนมาให้ได้ 1,000 นิ้วแล้วก็จะสอน วิชาต่างๆให้องคุลิมานก็เชื่อก็เลยเป็นไงคะลูกเจอใครก็ตัดนิ้วแล้วก็มาห้อยคอ ปรากฏว่า อีกนิ้วเดียวก็จะครบ 1,000 ก็คือได้900เท่าไหร่ 999 อีกหนึ่งก็คือมาเจอพระพุทธเจ้าก็จะตัดนิ้วพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรม โดยการบอกว่า องคุลิมานก็วิ่งตามพระพุทธเจ้าก็บอกว่าให้หยุดพระพุทธเจ้าบอกว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเดินเดินได้เร็วมากองคุลิมานก็วิ่งถือดาบตามตามเท่าไหร่ก็ไม่ทันก็เลยตะโกนบอกว่าให้พระองค์เนี่ยหยุดพระองค์บอกว่าเราเนี่ยหยุดแล้วแต่ท่านน่ะไม่หยุดคำพูด ที่พระพุทธเจ้าเปล่งสอนออกมาประโยคเดียวทำให้องคุลิมานคิดได้นะคะในที่สุด องคุลิมานก็สำนึกบาปในที่สุดก็ตามเสด็จออกบวชจนได้บรรลุพระอรหันต์ในที่สุดเห็นไหมคะ ก็ไม่ใช่จอมโจรกลับใจแต่จริงๆโดยเนื้อแท้แล้วองคุลิมานเป็นคนดีนะคะแต่ด้วยความคิด รู้เท่าไม่ถึงการว่าอาจารย์ที่จะสอนเนี่ยหลอกให้ศิษย์เนี่ยไปฆ่าคนใช่ไหม ดังนั้น ไถ่บาปกันได้ไหมคะลูกเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วนะคะท่านก็สามารถจะไถ่บาปได้เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่า สิ่งที่ทำนั้นนะคะถือว่า เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้จงใจแต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการในที่สุดความดีก็สามารถทำให้องคุลิมานนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะ เดี๋ยวยุคนี้จะมี องคุลิมานอีกไหมนะคุณครูจะได้ส่งห้องนี้ไปกี่คนเนี่ย จะได้ครบเร็วๆดีไหม เอาใครอยากไปพบองคุลิมานบ้าง โอ้มีหลายคนยกมือแล้วโดยเฉพาะ สมพงษ์ไม่ยกเลยสมพงษ์ สมพงษ์ไม่ยอมยกเลยนะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีนะคะ ดูสินางคนนี้ทำไมเนี่ย นางจิตจมานวิภารับจ้างเรานักบวชเดียรถีนะคะทำไม้มากลึงผูกติดซ่อนไว้กับท้องและกล่าวร้ายว่ามีครรภ์กับพระพุทธเจ้า แต่ไม่สำเร็จจึงวิ่งหนีออกมานอกวัดพระเวฬุวัน ทันทีที่ก้าวพ้นวัดธรณีก็แยกสูบนางลงไปยังขุมนรกด้วยผลแห่งกรรมนั้น มีนักบวชที่ไม่ดีเนี่ยจ้างนางคนนี้แหละนะคะนางจิตยมานวิภาเนี่ยบอกว่าให้ทำเป็นคนท้อง แล้วก็ไปใส่ร้ายว่าท้องกับพระพุทธเจ้า นะคะ บาปกรรมที่นางคนนี้แหละทำไว้ทำให้นะคะเมื่อนาง ออกมาจากวัดก็ทำให้พระแม่ธรณีสูบนางลงสู่ขุมนรกอย่างใต้พื้นดิน ในที่สุดก็ไปรับกรรมอยู่ใต้พิภพนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างผู้ที่ทำร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ยังมีอีกบทสวดนี่แหละนะคะเป็นบทสวดพาหุงเนี่ยเขาบอกว่าชนะหมู่มารทั้งหลาย เหล่าเดียรถีนักบวชผู้หลอกลวงท้าประลองฤทธิ์กับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมนะคะยกปาฏิหาริย์ลอยไปประทับยังยอดต้นมะม่วง ทรงปล่อยน้ำอุทกหลั่งไหลและเปล่งเปลวไฟออกจากพระวรกาย ซึ่งมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ นะคะเหล่าเดรัจฉีได้เห็นประจักษ์ตา ก็เลยพากันเลื่อมใส ขอบวชเป็นสาวกด้วยตอนแรกก็จะมาทำร้ายพระพุทธเจ้าแต่พอเห็นฤทธิ์ปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงออกมาให้เห็น ก็เลยยอมจำนนและขอบวชเป็นศิษย์ด้วยนะคะ นี่ตัวอย่างเห็นไหม 7นะคะ7แล้วภาพที่7นันโทปนันทะ นาคราชนาคราชก็คือพญานาคนั่นเองรู้จักพญานาคไหม รู้จักพญานาคมีกี่เศียร7 เศียรในพญานาคนี้นะคะ นาคราชหลงผิดคิดว่าตนมีฤทธิ์โอ้นาคราชตัวนี้พญานาคตนนี้คิดว่าตนเองนั้นมีฤทธิ์นะคะ มากกว่าพระพุทธเจ้าเนรมิตกายใหญ่โตพันเขาพระสุเมน แผ่พังพานบดบังแสงอาทิตย์ปิดหนทางเสด็จจนมืดมิด นะคะ พระองค์จึงทรงให้พระโมคคัลลานะแปลงกายเป็นนาคราชใหญ่กว่าหลายพันเท่ากระวัดรัดทรมานนันโทพนันทะจนยอมพ่ายแพ้ในที่สุด เห็นไหม ให้พระโมคคัลลาเนี่ยแปลงเป็นพญานาคตัวใหญ่มากกว่าพญานาคราชตัวนี้อีก10 เท่าในที่สุดพญานาคราชก็เลยต้องยอมพ่ายแพ้นะคะนี่ก็อยู่ในบทพาหุง บทสุดท้ายนะคะ บทสุดท้ายของพาหุง ก็คือแม้แต่ปกาพรหมผู้ถือตนว่าบริสุทธิ์ก็คือพระพรหมนะคะกว่าผู้ใดในสามโลกก็ต้องยอมลดลงมาลดตนลงมาเพื่อเทียบกับความมีศีลบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านะคะพระพรหมนี่ก็คือผู้สร้างโลกนะคะมีตาทิพย์ สามารถมองเห็นว่าใครทำอะไรอะไรอะไรได้หมดเลยทั้งสามโลกโลกมนุษย์โลกนรก ใช่ไหม แล้วก็บนสวรรค์ เอาละค่ะสุดท้ายคาถานี้นะคะคาถาพาหุงนี้ใครได้สวดเป็นประจำก็จะได้ รับนะคะแต่ความสุขความเจริญ จะทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จเด็กๆก็สวดได้เราจะสวดกันทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะคะวันนี้คุณครูก็เล่าเรื่องการสวดมนต์ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์กันหนึ่งตอนก่อนนะคะ อ้าวทุกคนนั่งตัวตรง เดี๋ยวจะสวดนะคะ ฝึกสวดพร้อมๆกัน คุณครูเปิดให้ฟังบทเพลงทำนองโสรพัญญะนะคะ ให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะสวดมนต์พร้อมๆกัน เดี๋ยวคุณครูเตรียมบทสวดก่อน สวดแล้วแผ่เมตตาเราก็จะได้ประโยชน์นะคะ การสวดมนต์และแผ่เมตตาเราไปดูสไลด์กันก่อนนะคะระหว่างรอ นะคะการสวดมนต์และแผ่เมตตาในวันนี้นะคะการสวดมนต์และแผ่เมตตาเด็ก